ครับผมวันนี้ก็มาอยู่สอสถิตฟาร์มครับผม วันนี้มากับเจ้าของฟาร์มครับเสี่ยเบียร์ครับผม วันนี้เพิ่นเอาหญ้ามาส่งงัวเพิ่งเสร็จครับ ไอเสี่ยเบียร์ เป้าหมายของฟาร์มเฮ็ดแนวใดครับผม อู้มีตะลุนเป็นตาหักเลยครับ เป้าหมายอีกหกเดือนเป็นยังไงครับนี่
อีกหกเดือน
สีขายกสุดวัติครับได้ข่าวว่า
แม่นครับผม
ใส่หันมาบอกกับตากล้องเบิ่งกันนะ มื้อนี้เสี่ยเบียร์ก็เอาหญ้ามาส่งครับผม อีกหกเดือนผู้ใดที่จองจองได้เด้อครับผม ยกคอกเลยครับ
เช็คตัวประมาณ
ชุดเล็กนี่มีอยู่สิบเอ็ดครับตอนนี้
สิบเอ็ด แพ็คคู่ตัวแม่
ตัวแม่มีอยู่
แม่แม่สาม
สามครับ ตัวนี้เป็นอายุจักเดือนครับเสี่ยเบียร์
ตัวไหนม่วน
ม่วนเด็กหน่อยนี่ครับ
เด็กน้อยอยู่
สี่หาเดือนไหนบ่
ได้ครับผมได้ได้
โอ
ประมาณ
้ โหคัดเอาแตัวตัวผูเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ ระบบสายเนื้อ
โอ้ครับผม
สายเนื้อ
ขุนเอาเนื้อครับ ฟาร์มทุนหน่อยครับเลยใส่ตะลุนนี้ ใส่เวลาเอาครับ ตัวนี้เป็นยังไงครับตัวนี้เปิดราคาบ่ครับแม่สาวนี่ครับ
ตัวนี้เปิดราคาแล้วสมเรียบร้อย
สมเรียบร้อยครับตัวนี้ สมพอไหนเนาะครับ ทับโตบ่ หรือสมหลอด
แม่นครับสมโตมาก
โอ้สมโตมากครับ นี่นะครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ครับ
ตัวนี้แม่
ตัวนี้เป็น
แม่แม่สาว
แม่สาวครับ
ไว้กำลังงาม
กำลังงามมันว่า โอ้ตัวนี้มันคืองามเลยตัวนี้ มันซื้อว่าอย่างไรครับตัวนี้
นะ
อู้ลำตัวดีครับพี่น้อง
น้องออมสินครับผม
น้องออมสินครับ
น้องออมสินน่ารัก
น่ารักครับเสือไปเลี้ยงครับ ตัวนี้กับ
วิ่งของแท้
กัดตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่แม่นบ่
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ครับ
ได้ข่าวว่า เปิดอยู่หลายปานใดนอครับ
วางสอง
เศร้าหาบ่
สองกลางๆครับผม
สองกลางๆเนาะครับ
ต่อได้สนใจ
ต่อรองได้ครับผมอุ้ย ท้องก็ยังครับนี่คือใหญ่แท้
ครับ
ป้าโถ
สายเนี่ยอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็นเพศ
เพศเมีย
เพศเมียครับผม
สม บีฟมาสเตอร์
สมบีบมาเตอร์ไว้แล้ว
ครับ ได้มันประมาณสามเดือน
โอ้ สามเดือนแล้วครับ คาดว่าปีหน้านี่สิเอามาอีกจักตัวครับ
ปีหน้าคาดว่า จัดมาสุด ประมาณสามสิบครับผม
สามสิบครับตอนนี้เห็นว่าเฮ็ดหญ้าไว้สิบสามไร่บ่ครับ
ครับ ครับ
มีตะลุ่นเป็นตะหักเลยครับผม อันฝากนะครับ ผู้ใดสนใจที่อยากยกชุดของเด็กหน่อยครับ มาเบิ่งชุดนี้ครับนี่นี่ ผู้ใดสนใจนี่ติดต่อทางไหนครับ ติดต่อทางไหนครับตัวนี้
ติดต่อ อยู่อั่น
สอสถิตฟาร์มมันบ่
สอสถิตฟาร์มเลยครับผม
เอ้ขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับผม
เก้าเจ็ดหนึ่งครับ
ครับ
สองสองแปดสี่ครับ
โอเคครับ ผู้ใดสนใจก็โทรเลยครับผม อีกหกเดือนครับ ผู้ใดจะเอาไปขุนตัว นี่แหละครับผม ครับผมเสียเบียร์ขอบคุณครับผม
ครับผมสวัสดีครับ